มอบความทุกข์ยากลำบากของคุณให้กับพระเจ้า คุณเคยรู้สึกเหมือนตัวเองถูกล่ามโซ่ไว้เพราะความกังวล จมอยู่ภายใต้ความกดดันต่างๆในชีวิต มันท่วมท้นชีวิตของคุณ จนไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่า คุณจะทำสิ่งต่างๆสำเร็จได้ไหมคะ การสรรเสริญสามารถปลดปล่อยคุณจากพันธนาการเหล่านี้ ที่กำลังทำให้คุณแทบจะหายใจไม่ออก และสามารถทำให้คุณกลับมาหายใจได้อีกครั้ง เพราะว่าศูนย์กลางของคุณจะอยู่ที่พระองค์ แทนที่จะสนใจสิ่งที่กำลังบีบคั้นคุณอยู่ การสรรเสริญพระเจ้าจะช่วยเบนสายตาของคุณจากความกระวนกระวายมามองที่พระองค์แทน เมื่อคุณประกาศว่า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั้น ในเวลาเดียวกัน คุณกำลังบอกว่าความกระวนกระวายของคุณเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า การสรรเสริญจะหนุนใจคุณ ให้คุณวางทุกอย่างไว้ที่พระเจ้า และจดจ่ออยู่ที่พระองค์มากกว่าปัญหาของคุณ จิตใจของคุณจะไม่ถูกข่มเหงอีกต่อไป และมันจะได้รับการปลดปล่อย การที่พระเจ้าทรงเชื้อเชิญเราให้สรรเสริญนั้น เป็นเสรีภาพภายในที่พระเยซูได้จัดเตรียมไว้สำหรับเราแล้ว ในพระคัมภีร์บอกว่า ทั้งสร้างผลของริมฝีปาก สันติภาพ สันติภาพแก่คนไกล และแก่คนใกล้ และเราจะรักษาเขาให้หาย พระยาเวห์ตรัส อิสยาห์บทที่ ห้าสิบเจ็ด ข้อ สิบเก้า ฉะนั้น การสรรเสริญไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่ประสบกับสิ่งที่ดีเท่านั้น ไม่ว่าใจของคุณจะอยู่ในสภาพใด หรือคุณจะอยู่ในฤดูกาลใดของชีวิต ฉันอยากท้าทายคุณที่จะมอบความทุกข์ยากลำบากทั้งสิ้นของคุณให้กับพระเจ้า แม้ว่าคุณจะยังไม่มีใจปรารถนาที่จะสรรเสริญพระเจ้าก็ตาม คุณคือการอัศจรรย์